ไปดีเด้อมื้อนี้มื้อนี้มี่มานอนป่าพี่น้องบ่ได้ไล่สดแล้วพี่น้องเลยบ่ได้บ่ได้เบิ่งแล้วก็เบิ่งใหแตาเซมื้อนี้พี่น้องเข้าเมืองกินแต่ซิ้นพี่น้องมื้อนี้มันขยันตัวอ่อนๆเลยม้อนี้มื้อนี้มาเข้าป่านอนป่านอนบนภูเขาพี่น้อง วันนี้นอนบนยอดเขาอาได้หนั่งอาทิตย์หรือว่าหนึ่งสัปดาห์พี่น้องบร้ยได้เข้าป่าพี่นอ้องเมย้ก็เลยมานอนป่าเดี๋ยวนี้ก็ อ่ายานี่บนนอนบนนอนในแผนเสียก็อยู่ฝั่งนี้พี่น้องอยู่ฝั่งนี้แต่แถวนี้มีอันน่ะมีอันอาสัญญาณนะขับยาก็เลยไล์ส่วนให้พี่น้องทุกคนได้เบ่งสวิตของในแผนเสียกเพราะว่าช่วงนี้บุรีไทยคิดเพราะไปหนาเมืองหลวงพี่น้องไปฮับพี่น้องมาเตออเมริกามาพี่น้องเนาะไปแล้วเขาเจ้าเลี้ยงกินซิน้นกินเนี่ยก็เห็นให้ในแันเสียกตกอ้วนๆพี่น้อง บุเขาอบาบุเขา้าบากกเลยตัวอ่อ,อนๆอ,อนพี่น้องอันนี้เป็นมันเผาพี่น้องตัวมันเผาได้นี้นะฮอนฮอนเพื่อนตัวนี้เป็นมันเลือกนะพี่น้องมันเลือกตัวนี้เอาก็สามาเอาเผากินได้นีในข้างในมันจะเป็นสีนี้พื่องมันไม่เคยเห็นดีทันปันไดยเพื่อง เดีย๋ยวนี้เป็นกาแฟพี่น้องครับเจ้านอนนี่แล้วกะ็ตอนเช้าอากาศเย็นเย็นเนาะเย็นๆแล้วกะ็วันน่ะมันจะมีหม้อเต็มแักนี่พี่น้องเดี๋ยวนี้บ้านในพั่นเซียก็อากาศก็หนาวแล้วพี่น้องฝนฝนหมดตกแล้วตัวที่กินเดี๋นี้จะเป็นน,น้ำน้ำฮอนพี่น้องกาแฟะนะบน เขาเด้เขามาแล้วก็เขียนทักไทยสบายดีให้ในาแฟรนซิสยาเดอร์พี่น้องเดอสบัสดีครับผมแรนซิสยาสวัสดีครับอมันนี้พลรนซิสยามาปิดไฟทีนี้ซะเพราะว่าไฟตัวนี้อยู่แล้วมันจะอาา่านเบ่งบุคให้เห็นปันไดพี่น้องมาคนเดียวเหรอครับ สายยาครับผมผมมาคนเดียวนะครับจะเอาเพื่อนมาด้วยจะได้ไม่นักกลัวบอกเป็นอย่างครับเพราะว่าในผลสยายยาในการมาแต่คนเดียวพี่น้องเนาะมาคนเดียวลุวยคนเดียวนอนคนเดียวในป่าพี่น้องแต่แถวนี้มันบรบบบมเป็นป่าพี่น้งองเดี๋ยวนนจะเป็นให้เป็นให้พี่น้องเป็นไรเนาะนี่ครับไล้สีนี่ เป็นแบบนี้ขออภัยนำ้ำที่นอนของฟันเสียี่น้องเป็นตัวนี้ตัวนี้จะเป็นไเขาเจ้าเกี่ยวเขาไฮหมดแล้วก็ข้างข้างซัางนี่จะเป็นอะาานะปลาใหญ่ไปน้องปลาใหญ่ไปแล้วก็ข้าพเจ้านอนนี้แล้วก็สิไปลาการลอกหรือว่าล่านะ่ะสัตว์เนื้พุนแล้วก็ใสอ่ะนะกับดักหนูตามแถวนี้แต่บนข้าพเจ้านอนนี้มันจะบ,แบปแม่นปลาไปน้องมันจะเป็นไหแล้ว ไอ้ไฮตัวนี้มันอยูอ่กลางป่าพี่น้องไฮตัวนี้มันอยู่กลางป่าก็เลยถ้าูพที <c oughs> บวกการนอนก็บอกการนอนพี่น้องเพราะว่าแถวนี้ก็บวกใครมีคนมานอนนะพี่น้องนะสบัสดีสวัสดีครับอุ้ยเสียวป่อสวัส,ด,สดีครับสบัสดีครับเซย่า ครับจาก็เห็นทุกๆคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีในพันธสยยเอฟซี FC เชียงรายนะอยู่ที่นะในพันธสยยตัวนี้ไปจากบ้านของในพันธสยยไปที่นะจังหวัดเชียงรายนี่ก็ประมาณประมาณหกสัวโมงพี่น้องหกสัวโมงก็ฮอดแล้วก็ถึงแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับทุกๆคนเด้อพี่น้องเด้อไปล่าอะไรครับในพันธสยย ันนี้ในภาษากรมเตดใส่กับดักหนูหนูหนารล้ว,ว่าดหนูท้องเข่าพี่น้องแล้วก็เอาปืนน้อยหนึ่งมาปืนตัวนี้มาแล้วก็เอามา,าเพื่อยิงสัตว์นะแต่ก็มีหลายหลคนว่าเป็นอย่างคือว่าในภายาบอล่าสัตว์ใหญ่คือพวกนะแกงฟานบล่าพวกหมูปลาพวกมีพี่น้องพวกนี้มันจะเป็นสัตว์ที่ใหญ่เนาะหรือว่าเป็นสัตว์กมขลองครับเจ้าก็บ่คอยยักล่าไทยออกพี่น้องแต่ สำหรับในพลันย่านนะก็กินประจำมาแหละพี่น้องเพราะว่าข้าพเจ้าก็เขาปลาตลอดเนาะบางทีก็ได้หมูปลาบางทีก็ได้แกงพี่น้องเต้ข้าพเจ้าบ่ค่อยยากลงปันใดพี่น้องเพราะว่าเขาลงไปแล้วก็นะมันจะบ่ค่อยเป็นตามเบิ่งพี่น้องนะเนาะเราก็ต้องอ่า <c oughs> เราก็ต้องนะฮับซ่อมมันเพราะว่าสัตว์พวกนี้มันใกล้กับสุ่มพันแล้วเราก็มาตรงล่าไล่เกินไปพี่น้องสวัสดีครับมันมันครับ สบายดีไอยอยู่แข่งใดนเกกนาะพอ่อยู่แข่งบ่อกแก้วพี่นะ้องอยู่แข่งบ่อแก้วเนาะแล้วก็นอนก็นอนคนเดียวมาคนเดียวพี่น้องครับพี่เจ้าก็มาคนเดียวแหละแ้่ก็มีนาเอฟซีลหลายๆคนก็ถามนะถึงน้องสาวของนะในประไสยนเนาะมันก็น้องสาวก็ไปเรียนเนาะพี่น้องไปเรียนหนังสือแล้วเรียนต่ตแล้วพี่น้องประมาณสี่ปนะีเนาะจึงมา เอฟซีเัฒไทยครับครับผมสวัสดีครับนายพรานเซยียเอฟซี FC ตาดเออสวัสดีครับนายพรานเซยียเอฟซี FC ตาดต่างต่างจะอจยู่นะฟังไทยเนาะพี่น้องจะเป็นของหมู่บ้านของนะพี่โจโฉเขารูแบบเป็นน้องพี่น้อง <laughs> ครับพะก็เบึงคลิปของนาะโจโจทุก,ท,กทุกวันเลยพี่น้องเพราะว่าเราเป็นคนที่มีคามหุเยอะพี่น้อง เรื่องสัตว์ป่าอยู่ในป่านี่จดโชนก็อว่าสุดยอดพี่น้องเพราะว่าขมูของเราีนก็อว่าไซดพี่น้องเพราะว่าเวลาเขาป่าแล้วว่าแนะนําสัตว์อยู่ในป่าพี่น้องอว่าจดโชก็อว่าเป็นคนทีหุจักดีที่สุดเนาะเบิมเขาจะสิเกมันนี่ตัวนี้เป็นมันเลือกพี่น้อง อืม,อมหวานสุดๆเลยพี่นงมันตัวนี้เขาเขาป่านี่เ่ากินตัวนี้นี่ก็ถือว่าอินแล้วตัวนี้เขาขุดจากปลาพี่นงมันจะเป็นปลาเป็นปลาเล่าพี่นงนะเป็นปลาเล่าเนี่ยมันจะมีมันป์นพวกนี้บอด้นลาแลนที่ครับแลนนี้นะหย่มนี้แลนบอกอกแล้วพี่นงหย่มนี้มันจะไก่หย่มตัวแลนเราเพราะว่า แหน,น่แลนด์ด้วยว่าตะกวดพี่น้องมันจะออกยามนนเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเป็น้องสามเดือนนี้นี่จะเป็นเดือนที่ัวแลนดออ์อักนะแต่ยามนี้มันจะไก,ไก่ไก่ยามแล้วพี่น้องหรนี่มันก็ไก่ยามแล้วถ้ามีโอกาสชอบการใช้ชีวิตครับถ้ามีโอกาสอยากมาใช้ชีวิตสักหนึ่งอาทิตย์ได้เลยครับพี่น้อง ผู้ใดอยากมาใช้ชีวิตอยู่ในป่าหรือว่าบนภูเขาก็สามารถมาได้เอฟซีทุกคนเนาะในรัชญาซีพาคนไปนะพี่น้องพาทุกคนไปอานาใช้ชีวิตหรือว่าไปหาของกินอยู่ในป่าพี่น้องแล้วก็แนวคิดของอนาในภาษาในภายาจัชอานาคิดว่าจเีเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอานาวิธีการหลงป่าพี่น้องเวลาเขาหลงป่าเขาควรทาอยังไงพี่น้องจึงรอบชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ ราะว่าตามที่ข้าพเจ้าเบิ่งใน YouTube ของแต่ละคนนี่ก็บ,บ่ค่อยมีพี่น้องเรื่องน่าหลงป่าหรือว่าเอาชีวิตรอบที่แท้จริงพี่น้องนะเนาะเฮาก็เบ,บิ่งยูทูบคนหรือว่ายูทูบเบอร์อยู่ในอันน่ายูทูบพี่น้องเนาะข้าพเจ้าบ,บอกเคยเห็นนะพี่น้องถ้าว่าเป็นคนอเมริกันเนี่ยขาเจ้าเฮ็ดหลายคลิปแล้วใ่สำรับอัานน่ะประเทศไทยประเทศเรานี่ข้าพเจ้ายังบ่ค่อยเห็นพี่น้องเนาะถ้าว่าเฮา ซีนะเว่าถึงนะเรื่องอะนาหลงป่าหรือว่านะเอาชีวิตรอบอยู่ในป่านี้มันจะเต็กต่างกันพี่น้องสำหรับอะนาในฝรั่งเศสานะเพราะว่าเวลาเขาเข้าป่าเขาซีไปอะ้ยเวลาเขาเข้าป่านัเขาสีไปสร้างที่พักให้มันงามๆเขาซีสร้างที่พักหาอาหารเ็ให้ตันนั้นมันบอแมนการเอาตัวรอบหรือว่าบ่แมนการเอาชีวิตรอบพี่น้อง เพราะว่านะเวลาเราหลงป่าหรือว่าเอาสิบล็อกที่ใช้จริงนี่เขาก็บอกควรจะเห็ดที่พักให้มันงามหรือว่าบอกควรเห็ดที่พักให้มันใหญ่พี่น้องถ้าว่าสมมติถ้าว่าเขาหลงป่าพี่น้องเนาะเขาสิบไปเห็ดที่พักให้มันงามตัวนั้นแล้วก็นะเขาจะเสียกําลังพี่น้องนะเนาะเขาจะเดินตอมอะไรเนาะพี่น้องไไแล้วดังนั้นครับเจ้า,จ,าจะคิดว่าสิห่หน่นะคลิปเกี่ยวกับการหลงป่าพี่น้องเวลาเขาหลงป่าเขาความทาอยังไงให้รอบชีวิต นะพี่น้องนะอยากขอมาใช้ชีวิตกับพรานครับชอบอาหารที่พรานหาได้ทุกอย่างเลยมาผูใ้ใดยักมาแล้วก็มาขับยาสี่พาไปกินหนูพี่น้อง <laughs> พาพาไปกินหนูวัยแล้วก็นหนูหนาพี่น้งนะ <laughs> องล่อินเทอร์เน็ตบคกอยบค่อยดีบปนใดพี่น้อง ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เขาอนะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เขาอะเขาปลาล่าโตัวหนูไว้ลเราพี่น้องขับเจ้าสีกองแลีวก็สีมายิงให้เอฟซีทุกคนได้เบิง่งสซย,ย่าเห็นมีเงาอะไรอยู่ข้างหลังนะ <c oughs> <c oughs> เรื่องเงาเรื่องนั้นครับจ้าบอกใครถือพี่นอ้องเพราะว่าอะนะ เวลาเขาปลาเนี่ยถ้าว่าเหากย่านเหากลัวมันก็เกิดขึ้นได้อัตโนมัติพี่น้องเนาะแต่ถ้าว่าเห่าเขาปลาเห่าบ่กลัวหรือว่าบ่ย่านก็ถือว่ามันบ่มีอมียงเพียงเรื่องนะคนเสื้อนะครับพี่เจ้าก็เสื้อยุ่เนาะแต่เรื่องเขาปลาเขาสิย่านหรือว่าสิกลัวนะครับพี่เจ้าก็บบ่บ่อยย่านปันใดพี่น้องอยากเห็นในพรานตอนตอนนกคุ้มห้เบิ่งอีกครับเออตอนนกคุ้มนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาครับจะสิไปโตให้เอฟซีทุกคนด้เบิ่งเดอี่น้นงเดอร์นักฟานเซยียทำกลับเข้าเก่งอของป่าเก่งมากครับนักฟานเซยเนียในถือว่าเขาป่าในตอนคือบอได้ถ่ายคลิปเข้าเจ้าก็มีเตไปหาของป่ากินนะพี่น้องไปเก็บผักตามหอยบอ่อหรือว่าไปหาปูหาปลายิงนกยิงกระรอกกินเลอทุกวันพี่น้องนะตอนเข้าไปเจาอย่างน้อยพี่น้อง แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ฮู้มาไทคลิปลง Youtube แล้วก็ข้าพเจ้าก็ไปไทยตามชีวิตตัวจริงของข้าพเจ้าเลยเนาะในนาษาญี่ป่ขอ่อยมากติดตามครับขอบคุณมากนะครับอยากกินของปลาที่พัทยาสวัสดีครับทุกคนเ้อรับ้าพเจ้าเห็น f อฟทุกๆคนเ้อผู้ด,ดีคอมเมนต์มานะครับเจ้าเห็นหมดเนาะก็ต้องขออั ขอขอบคุณหรือว่าขอบใจทุกคนนะที่ติดตามบางคนก็ติดตามข้าพเจ้ามาได้เกือบห้าปีพี่น้องก็มีเนาะ <c oughs> ขอบใจทุกคนนะที่ <c oughs> ติดตามข้าพเจ้ามาพี่น้องหนูตรงสซบวงเอาครับเออถ้าว่าสซบวงนี้พี่น้องจะเป็นหนูหนูพุกเนาะ <c oughs> หนูพงในเขาส่บวงได้แต่ถ้าว่าเป็นหนูไวนี่เขาใส่บวงไม่ได้เพราะว่ามันจะนะ มันจะต่างต่างกับหนูหนูพุกเนาะหนูไวถ้าเราใส่บ่วงแล้วบ่วงเป็นแบบนี้เอาใส่บ่วงเนาะแต่ว่าหนูพุกเนี่ยเวลามันมาแล้วมันจะเข้าหูเลยเนาะแต่ถ้าว่าเป็นหนูไวนี่มันจะบอกก้าเข้าพี่นนองมันจะบอกข้เข้าเนาะมันจะแตกต่างกันเนาะถ้าว่าใส่บ่วงนี่ก็ใส่ได้เฉพาะหนูพุกเนาะหนูไหวนี่ก็ต้องใส่กับดักเอาเนาะพี่เนอะสวัสดีนะครับพลานเสียญาสวัสดีครับสบายดีน้องชายสวัสดีครับ ทุกคนได้อย่างกินแรงเนาะมันนี้มาได้อย่างไรมีแต่กินมันเผากินมันเผาแล้วก็ข้าพเจ้าตอนมืดแล้วครับเจ้าไปหาได้ปูเนี่ยกินเต็มปูเิ <c oughs> ็ปูแล้วก็กินปลาหมดเนาะเกษีนข้าไปกับเกสินนอนแล้วพี่น้องอ่ะากิินนอนแล้วพี่น้องเอฟซี FC. นคนรราชสีมา ประเทศไทยเด้อโอเคสวัสดีครับพี่น้องหาอยู่หากินเพื่อเลี้ยงครอบครัวก็ใช่นะครับพี่น้องสบหรับในพันสยานี่ก็เลี้ยงหากินนี่ก็ครอบครัวของในพันสยานี่ก็มีท้งหมดก็ประมาณเก้าคนพี่น้องเนาะแต่ก็เอาเมียเอาวัวมดแล้วเ <c oughs> ดี๋ยวนี้ก็พ่อก็อยู่นำอะในฝันสยาเนาะเดี๋ยวนี้ก็มีมี หนึ่งสองสามสี่ฮะมีหกคนอยู่นํากันเนาะมีน้องชายแล้วก็เมียของน้องชายแล้วก็พอ่อแล้วก็มีเอ้ยคนหนึ่งพี่หนึ่งเอาหกคนเนาะมีแต่ขับไป้าผู้เดียวแหละหาเพื่อทุกคนได้กินนะพี่นึ่งเนาะ <c oughs> เออเยอยไฟกับสีอิ Internet ID, นเทอร์เน็ตบอกให้ดีพี่น้อง FC เอฟซีไทยเออในฝรานเสยานะาะน่ะขับไป้าวอ่าน ภาษาไทยบวยได้เท่าไหร่พี่น้องทางเรามีผีกองกวยจริงไหมครับเรื่องผีกองกวยนี่พี่น้อง <c oughs> เรื่องผีกองกวยในถวัสดเป็นปาใหญ่ปาเลอกนี่ยังมีพี่น้องนะแต่เป็นปานแบบนี้บ่มีแล้วเพราะว่าแถวนี้ก็มีคนมาแยวทุกวันนะพี่น้องนะหาของกินทุกวันก็จำบ่มีแล้วพี่น้องอยู่แข่งสวรรค์เขต ใช่ไหมแขวงสวรรณเขตในพลังเสอยู่แขวงบ่อแก้วภาคเหนือพี่น้องสวรรณเขตจะเป็นภาคใต้บ่อแก้วนี้จะเป็นภาคเหนือพี่น้องเว้าเรื่องผีเดเว้าเรื่องผีโอ้เรื่องผีนี้อยู่บ้านใครเร่อใครใครเ้าพี่น้องอยู่ป่านี้มันบ่กบ่กใครมันบ่กใครเว้าบ่กใครนะ อืมโอ้ยอยู่ปามบุคยักเว้าพวพี่น้องขอพยนยาเล่นนี่นายพลชายามงอะไรครับนายพลนายาเป็นมงเลงนะครับพี่น้องนมงเลงครับเป็นมงเลงเหมือนอนาจดโชนะครับพี่น้องเตเด๋ยนนี้บุคยพูดภาษามงเลงแล้วดีครับอยู่อยู่พัทยาดูทุกคลิป เลยครับพัทยาก็อยู่พัดใต้ของประเทศไทยเนาะพัทยาเออ,เด,เ,อ,ดอ,อเดี๋ยวนี้ก็สิบเอ็ดโมงแล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็สิบเอ็ดโมงแล้วครับจะก็ไปจะนอนแนละ้วพี่น้องรู้ว่าโอ้บ่แม่นนอะบงของในพันทยาบดทึกพี่น้อง เ <laughs> บงอง์องอม,ง,ง,ง,มงของอนาโทรศัพท์ก็เจ็ดโมงครึ่งเนาะเตะคือว่าเบองโมงของในภาษาญานก็สิบเอ็ดโมงแล้วโมงตัวนี้บทึกพีน้องตั้งใหม่คิดว่าสิบเอ็ดโมงเบิ่งอยู่โทรศัพท์เราเจ็ดโมงครึ่ง <laughs> จากกทมเดอครับ er, ผมกทมก็อยู่ประเทศไทยเนาะไดฟานบ ตม,มือนี้เออต่อฟาร์มนี่ก็โดนโดนก็ได้เธอเดียวพี่น้องเตขะข้าพเจ้าบ่ได้ไทยลงคลิปพี่น้องเพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่ใหญ่เขาควาบอให้ลงใน youtube พี่น้องนะเพราะว่าเป็นสัตว์ทิ่ใหญ่แล้วเขาก็ต้องรักษาแล้ว่าสงวนไว้พี่น้องพวาแกงพรฟาร์มนะั้นมันจะใกล้สุนทอะได้พี่น้องเลยถ้า,าเขาบอกจองไว้ลูกหลานเบิ่งนี่โอ้สุนมมินี้บ่มีนะเราได้แต่ข้าพเจ้าก็เห็นใน youtube หลายๆซองก็ยัง ลาพัวน่ะเลียงผ่าพี่น้องเนาะเพว่อเลียงผ่าบ่หมีบ่พวกหมาป่าพี่น้องอันนั้นบควาที่จะลงในยูทูบพี่น้องนะเขาป่าเคยได้ยินเสียงผีบ่อน้อเรื่องเสียงนี่ครับว่าบอกบอกใครได้ยินพี่น้องเนาะแตะ่แต่น้อยเนี่ยก็ได้ยินอยู่แต่เดี๋ยวนี้บอกใครได้ยินเนาะชีย้อมองแหลงอหไยเตี้ยมงเขียวอืม,มองจวัว mà mong chúa bé của cháu lau thảo ú mà là như hai lu mong lì dùng mong chúa thôi, tại sao mà tại sao nó bé lùa chỉ bé chỉ hai lu mong lình là bé cháu hai lu mong chúa mong đó mà bé cháu lùa thì nó bé Brother, how are you doing? Hi, brother, how are you doing? men Park Tiger, Park วันออกครับโอ้ขอบคุณมากนะครับน้าพัชยาก็บอกคอยหูปันใดพี่น้องเก่งมากพันมานานเก่งมากครับยายจิดตามานานแล้วเอออยู่สบายดีได้เพียงเด้เดี๋ยวนี้ใน้าพัชยากะซีนะจะเข้านอนแล้วพี่น้งอง เบิงนี่ที่นอนจะเป็นตัวนี้ที่นอนในพันธุ์เสยก็เป็นตัวนี้พันธุ์เสยก็เอาตัวนี้มาตัวนี้จะเป็นตัวทีนะตัวนี้จะเป็นตัวทีเขาเอามาป้องกันพี่น้อง เวลาวเขาป่านี่เขาก็เวลาเขาป่าก็ต้องมีปืนพี่น้องนะถ้าบางบ่อนมีปืนเขาก็มาไปการนอนน้องเอานอนป่าก็ต้องมีปืนไปนั่งบางทีครับยากก่ากไบได้เอาปืนไปเด้พี่น้องนะบางทีเขาป่าใหญ่ครับยากก่ากไบได้เอาปืนไปสำหรับในพันธุ์สัตาน,นี่มาก,กินนะมนะันเผาที่สุดเลยเป่นเป็นมันเลือกนะ กินอยู in the h, ่บ้านนี่บมแซ่บแค่ว่ากินอยู่ปลานี้แซ่บพี่น้องของกินกูไช่เตียก็เคลี่ก็เอฟซีไทยเตียก็ยังมองเขียวอืมย้อนมากูจะช่วยบอลลุทไทยรงให้ไหนบ้างจะเพิ่งหยาอยาแต่กูเกล้าเตาละไฮโอที่ดีกว่านี้ชิชัวบอลรุ่งแค่าเนโอเคละไฮชิชัวเยอะเลยอ่ะมองลิง Móng kiểu nó mà lại bao đuôi ya à. họ cho cho muốn lên nó mà lại dù hai trăm muốn dù cho móng thế này à. họ lại cho à nên thái mà lại móng kiểu nó để xem mà bây giờ cũng chỉ cho bao lù rong thế này có thể hai tao chỉ cho nhau là tụi bây giờ tụi bây giờ là tụi lâu giờ muốn hơ vậy cái giờ muốn hơ của giờ muốn ra nè của giờ muốn ra cũng để hoa xài nè để xem mà lại nhiều hoa xài ra giờ có thêm một lúc hoa ra สวัสดีครับในพันเซียเออพี่น้องเด้ออันนี้เป็นดักแตนพี่น้องเผากินเลยตังใดขวางทางแล้วก็กินหมดเผากินเลยโอเคคลิปนี้ก็มีเตปะปลาหมันนี้ได้พี่น้องเด้อในพันเซียก็เสียเข้านอนแล้ว ขับยาสีเขาหนอนแล้วเด้อโอเคบายบายปิดก่อนออาสิปิดเอาได้ในภาษาเสย์บอกว่าปิดไลฟ์สดได้์พินเอาได้